ทุกชีวิตที่เกิดมาในโลกนี้ ล้วนต้องแสวงหาความรู้ด้วยกันทั้งนั้น ความรู้ในโลกนี้มีหลายสาขาวิชา ต่างคนต่างก็แสวงหา เพื่อเพิ่มเติมทักษะ ความรู้ประสบการณ์ และความสามารถให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ เพื่อจะได้เป็นปัจจัยสนับสนุนในการทำมาหาเลี้ยงชีพของตนเอง และเพื่อจุนเจือครอบครัว เป็นเช่นนี้กันมาทุกยุคทุกสมัย ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน และก็ต่อไปในอนาคต แต่จะมีใครรู้บ้างว่า ความรู้ที่แท้จริงนั้น คือความรู้ที่มาจากภายในซึ่งเกิดจากใจที่หยุดนิ่งอย่างสมบูรณ์ เป็นความรู้ที่เกิดจากปัญญาบริสุทธิ์ ที่เมื่อรู้แล้วสามารถทำให้เราบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจ และเป็นความรู้ที่กว้างขวางไม่มีประมาณ ยิ่งศึกษาก็ยิ่งมีความสุข และที่สำคัญสามารถทำให้เราหลุดพ้นจากอวิชชา จากการบังคับบัญชาของพญามารได้ ฉะนั้นจะศึกษาความรู้อันบริสุทธิ์นี้ก็ต้องตั้งใจเจริญสมาธิภาวนา มีวาระพระบาลีที่มาในมังคลัตถทีปนีว่า ท่านผู้ฉลาดทั้งหลายกล่าวว่า ปัญญาแลประเสริฐสุด ดุจพระจันทร์ ประเสริฐล้ำดาราทั้งหลาย ศีลอย่างหนึ่ง สิริอย่างหนึ่ง ธรรมของสัตบุรุษอย่างหนึ่ง ย่อมเป็นไปตามผู้มีปัญญา ยกเว้นปัญญาแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญความอดทนว่าเป็นยอด ปัญญานั้นมีอยู่หลายระดับด้วยกัน เช่น สุตตมยปัญญา เป็นปัญญาที่เกิดจากการได้ยิน ได้ฟัง ได้อ่าน หรือได้เล่าเรียนจากครูบาอาจารย์ เป็นปัญญาขั้นพื้นฐาน จินตมยปัญญา เป็นปัญญาที่เกิดจากการนึกคิดพิจารณา หาเหตุหาผล ด้นเดาตามที่ตนเองคิดว่าจะเป็นไปได้ แต่ถ้าเป็นปัญญาขั้นสุดยอดคือ ภาวนามยปัญญา เป็นปัญญาที่เกิดจาก การเจริญสมาธิภาวนา เป็นปัญญาที่ รู้แจ้ง เห็นแจ้งไปตามความเป็นจริง เกิดขึ้นจากใจที่หยุดนิ่ง อย่างสมบูรณ์ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ใครที่มีปัญญาในระดับนี้ ผู้นั้นจึงจะได้ชื่อว่า เป็นผู้มีปัญญาอย่างสมบูรณ์ แต่ส่วนใหญ่ ปัญญาที่เราทราบ จะเป็นปัญญาในระดับแรก และระดับที่สอง ปัญญาเหล่านี้เนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นปัญญา ที่ทำให้เราติดอยู่กับโลก เป็นปัญญาที่ช่วยสนับสนุนเรา ในการทำมาหาเลี้ยงชีพเท่านั้น แต่พวกเราในฐานะเป็นนักสร้างบารมี ควรที่จะมีให้ครบทั้งสามระดับ โดยเฉพาะ ภาวนามยปัญญา ควรศึกษากันให้ถ่องแท้ และศึกษากันอย่างต่อเนื่อง เพราะวิชาแขนงนี้ เป็นวิชาที่บริสุทธิ์ เกิดจากการทำสมาธิ เจริญภาวนาเท่านั้น และที่สำคัญ สามารถนำพาเราให้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ ให้พ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามารได้ ดังเรื่องของพระเถระรูปหนึ่ง ที่ท่านมีปัญญาเฉลียวฉลาด มีปฏิภาณเป็นเลิศ ได้บรรลุธรรมาภิสมัย ประสบความสำเร็จอันสูงสุดในชีวิต ได้อย่างน่าภาคภูมิใจ พระเถระรูปนี้ ท่านเคยเกิดในยุคสมัยของ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่า ปทุมุตตระ ท่านได้บังเกิดในตระกูลที่มีโภคะมาก ในหังสวดีนคร ครั้นเจริญวัยแล้ว ได้ไปพระวิหารเพื่อฟังธรรม ขณะที่กำลังฟังธรรมอยู่นั้น ก็ได้เห็นภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งพระบรมศาสดา ทรงสถาปนาไว้ ในตำแหน่งที่เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้มีปฏิภาณเป็นเลิศ ทำให้ท่านอยากเป็นอย่างนั้นบ้าง จึงบำเพ็ญบุญกุศล กับพระบรมศาสดา แล้วก็ตั้งความปรารถนา และท่านก็ได้รับพุทธวิทยากร จากพระบรมศาสดาว่า จะได้ตามนั้น ตั้งแต่นั้นมา ท่านก็ตั้งหน้าตั้งตา บำเพ็ญแต่กุศลกรรมจนตลอดชีวิต พอมาถึงในพุทธุปบาทกาลนี้ ท่านก็ได้บังเกิด ในตระกูลพราหมณ์ ในกรุงสาวัตถี มีนามว่า วังคีสะปริพาชก ท่านเป็นผู้ฉลาด ได้ศึกษาเล่าเรียนไตรเพทจนแตกฉาน จึงทำให้ท่านเป็นที่รักของอาจารย์ และด้วยความตั้งใจศึกษาเล่าเรียน และด้วยความรักของอาจารย์ จึงทำให้ท่าน ได้ศึกษามนต์ชนิดหนึ่ง ที่สามารถรู้ปรโลก ของคนตาย คือ เมื่อเอาเล็บเคาะที่กระโหลกแล้ว ก็สามารถรู้ได้ว่า ผู้นี้ได้ไปบังเกิด ในกำเนิดใด ทำให้พราหมณ์อื่นๆเห็นช่องทางการเลี้ยงชีพ จึงพาวังคีสะ ท่องเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆ เพื่อให้วังคีสะ เคาะกระโหลกศีรษะของผู้ตายไปแล้ว ภายในระยะ3 ปี แล้วแจ้งสถานที่เกิด ของผู้ตายให้ญาติทราบ ซึ่งท่านก็จะได้กหาปณะ ประมาณ100กหาปณะบ้าง 1,000 กหาปณะบ้าง เป็นค่าตอบแทน และด้วยความเลื่อมใสของมหาชน ต่อมาท่านวังคีสะ ได้สดับพระคุณของพระบรมศาสดา จึงมีความประสงค์จะเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา พวกพราหมณ์ก็พากันห้ามปรามว่า ระวังจะถูกหลอก แต่ท่านก็ไม่เชื่อคำ ของพวกพราหมณ์เหล่านั้น ได้เข้าไปเฝ้า พระบรมศาสดา เมื่อท่านได้ทำการปฏิสันถานแล้ว ก็นั่งณที่อันสมควร ส่วนพระบรมศาสดาตรัสถามว่า วังคีสะ เธอได้รู้ศิลปะอะไรบ้าง ท่านก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ รู้มนต์ที่ทราบถึงคติ ของคนที่ตายไปแล้ว เพียงแค่ข้าพระองค์เอาเล็บ เคาะกะโหลกศีรษะ ก็จะสามารถรู้ได้ถึงคติของบุคคลนั้น พระบรมศาสดา ก็รับสั่งให้ภิกษุ นำกะโหลกศีรษะ ของผู้ที่บังเกิดในนรก ที่บังเกิดเป็นมนุษย์ เป็นเทวดา และศีรษะของผู้ปรินิพพานแล้ว มาให้แก่วังคีสะเคาะ เมื่อวังคีสะเคาะ กะโหลกศีรษะที่หนึ่ง และก็กราบทูลว่า ผู้นี้ไปบังเกิดในนรกพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาตรัสว่าดีละวังคีสะ เธอเห็นแล้วด้วยดี และตรัสถามต่อไปอีกว่าผู้นี้ล่ะ ไปบังเกิดที่ไหน วังคีสะ กราบทูลว่า ในมนุษยโลกพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาตรัสถามอีกว่า และผู้นี้ล่ะ ไปบังเกิดที่ไหน วังคีสะกราบทูลว่าในเทวโลกพระเจ้าค่ะ วังคีสะได้กราบทูลสถานที่ไปเกิด ของบุคคลทั้งสาม ได้อย่างถูกต้องแม่นยำ แต่เมื่อเคาะกะโหลกศีรษะของพระอรหันต์ ก็ไม่เห็นเบื้องต้น และเบื้องปลายของคติ ไม่สามารถล่วงรู้ได้เลยว่า ไปบังเกิดณที่ใด พระบรมศาสดาจึงตรัสถามท่านว่า วังคีสะ เธอไม่อาจรู้ได้หรือ วังคีสะกราบทูลว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพระองค์พยายาม ร่ายมนต์กลับไปกลับมาอย่างไร ก็ไม่สามารถ จะรู้ถึงคติของเจ้าของศีรษะนี้ได้ จากนั้นเหงื่อก็จึงเริ่มไหลออกจากศีรษะ และรักแร้ของท่าน ด้วยความหวั่นไหวและเขินอาย พระบรมศาสดาจึงตรัสกับท่านว่า ลำบากใจนักหรือวังคีสะ ท่านก็กราบทูลว่า ลำบากใจพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์ไม่สามารถรู้ได้เลย ถ้าพระองค์ทรงทราบ ขอจงตรัสบอกด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาตรัสว่า วังคีสะ เรารู้ถึงคติของเจ้าของศีรษะนี้ ได้เป็นอย่างดี และเรารู้ยิ่งกว่านี้ และตรัสว่า ผู้ใด รู้การจุติและการอุบัติของปวงสัตว์ได้ทั้งหมด แล้วกล่าวผู้นั้นว่าเป็นผู้ไม่ขัดข้อง เป็นผู้รู้แล้วว่าเป็นพราหมณ์ เทวดาและหมู่มนุษย์ ไม่รู้ทางไปของผู้สิ้นอาสวะ เรากล่าวผู้รู้ ผู้เป็นพระอรหันต์ว่าเป็นพราหมณ์ ไม่ได้ฟังเช่นนั้น ด้วยความอยากได้วิชา วังคีสพราหมณ์ จึงกราบทูลด้วยความเคารพมากยิ่งขึ้นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเช่นนั้น ขอพระองค์จงประทานวิชานั้น ให้แก่ข้าพระองค์เถิด พระบรมศาสดาตรัสว่า เราจะให้ความรู้นี้ แก่คนที่เป็นนักบวชเช่นเราเท่านั้น เมื่อได้ฟังเช่นนั้น ท่านก็ไม่รอช้า ทูลขอบวชทันที พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสบอก ให้ พระนิโครธกัปปะเถระ บวชให้วังคีสะ จากนั้นพระพุทธองค์ก็ตรัสบอกสมถกรรมฐาน คือ อาการ32และวิปัสสนากรรมฐานให้พระวังคีสะ ท่านก็เริ่มสาธยายกรรมฐาน เจริญวิปัสสนากรรมฐานจนชำนาญ ต่อมาพวกพราหมณ์ก็ได้เข้าไปหาท่าน และถามว่า วังคีสะผู้เจริญ ท่านเล่าเรียนศิลปะ ในสำนักของพระสมณโคดมจบแล้วหรือ พระวังคีสะตอบว่า เรา เล่าเรียนจบแล้ว พวกท่านทั้งหลายจงไปกันเถิด เราไม่มีกิจที่จะทำร่วมกับพวกท่านอีก พวกพราหมณ์ เห็นว่าพระวังคีสะ เป็นบรรพชิตแล้ว จึงพากันหลีกไปตามทางของตน พระวังคีสะก็ได้เจริญวิปัสสนา และในสุดก็กระทำให้แจ้งพระอรหันต์ได้ เห็นไหมจ๊ะ ว่าปัญญาทางโลกและทางธรรมนั้น ต่างกันอย่างไร ปัญญาใด ที่ทำให้เราบริสุทธิ์บริบูรณ์ จากอาสวะกิเลสได้ ปัญญานั้นแหละได้ชื่อว่า เป็นปัญญาที่ประเสริฐ เป็นปัญญาที่บัณฑิตทั้งหลายสรรเสริญ วิชาความรู้ทั้งหลายในโลกนี้ ล้วนทำให้คนฉลาด ทำให้มีหน้าที่การงานที่ดีทำ มีคนนับหน้าถือตา มียศถาบรรดาศักดิ์ แต่ยังไม่สามารถทำให้คนหมดกิเลส หลุดพ้นจากวงเวียนของวัฏฏะ หลุดพ้นจากกรอบอวิชชาของพญามารได้ เว้นเสียจากปัญญาในทางธรรม ที่เป็นปัญญาบริสุทธิ์ อันเกิดมาจากการเจริญสมาธิภาวนา เพราะฉะนั้น ให้ตั้งใจ แสวงหาภาวนามยปัญญากันนะจ๊ะ โดยการทำสมาธิ เจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอ เราก็จะได้มีวิชา มีปฏิภาณดี เหมือนพระวังคีสะเถระกัน ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง สมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมี ในชาตินี้บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกันอยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต